สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเขาใหญ่อีกแล้วนะคะเชิญชมได้เลยนะคะอ่าตอนนี้เรามาเที่ยวเขาใหญ่นะคะเจอกวางตัวนึงนี่ตัวใหญ่อ่ากวางน่ารักกวางน่ารักนะคะนี่เห็นไหมยืนอยู่นี่ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆมันที่มันจะจะวิ่งหนีหรือเปล่าเราดูก่อนนะเข้าไปใกล้ๆมันจะวิ่งหนีไหมเอ่ยอ่ามันไม่กลัวคนด้วยนะอ่ากลัวคนไหมไม่กลัวคนนะเข้าไปใกล้ๆมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยอ่ะใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยอ๋อน่ารักจังเลยแล้วนี่กวางวิ่งเดินไปเดินมานะคะทำมาหาอาหารอ่ากวางหาอาหารนะคะเห็นไหมคะน่ารักไหมน่ารักนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะเชิญชมได้เลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่หอดูสัตว์หนองผักชีนะคะนะคะมีระยะทางบอกอ่านี่สวยงามมากๆเลยเนาะสำหรับบริเวณโดยรอบนะคะดูสัตว์ดูอะไรเนาะมันมีป้ายบอกที่นี่ป้ายมีป้ายบอกที่นี่นะคะอันนี้นะป้ายเนาะนี่นะคะอันนี้ปลาดิบแล้งนะคะปลาเห็นไหมมีปลาสวยงามมากๆเลยเนาะในพื้นที่นะคะพื้นที่โดยรอบของบริเวณหอดูสัตว์นะคะเราเดินเดินต่อไปตามเส้นทางนี้นะคะถึงแล้วนะคะตอนนี้มีนี่นะคะเป็นป้ายบอกนะดูลักษณะที่สัตว์จะมากินน้ำนะคะเดี๋ยวดูเนาะเดี๋ยวขึ้นไปดูบนหอนี่นะคะเขามีหอขึ้นไปดูข้างบนเลยนะคะมีบันไดขึ้นไปดูที่หอนะคะบันไดนะคะเราไปดูข้างบนมีอะไรเนาะอ่าตอนนี้เรามาอยู่บนหอหอดูสัตว์แล้วนะคะที่เขาใหญ่นะคะดูบริเวณโดยรอบนะส่วนใหญ่เขาจะสัตว์มันจะมากินน้ำนะคะเขาถึงสร้างหอคอยไว้ตรงนี้นะคะเอาละแค่นี้ก่อนนะคะถ้าเห็นสัตว์อะไรจะถ่ายมาให้ดูนะคะอ่าพื้นป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ก็มีนี่นะหอดูสัตว์หนองผักชีนะคะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อันนี้ก็เป็นเขาใหญ่ลักษณะเป็นน้ำตกมีป่าไม้นะคะมีสัตว์ป่าหนองผักชีนะมีกวางมีเก้งมีช้างมีเม่นมีนกนกนางเงือกนะคะนกนกเงือกสวยงามมากๆเลยเนาะอันนี้มีหอดูเราอยู่บนดอกหอหอดูสัตว์นะคะอันนี้สัตว์ป่าคงกวางเก้งช้างลักษณะธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีป่าไม้มีอะไรพวกนี้นะคะแค่นี้นะคะนี่มีบันไดขึ้นมาอยู่สุดยอดแล้วนะคะสุดยอดของเขาแล้วหอคอยแล้วนะคะนี่จุดจุดชมวิวนะคะป่าไม้หมดแล้วเต็มเลยสวยงามมากๆเลยเนาะ เรามาเจอที่ที่น้ำตกกองแก้วนะคะ น้ำตกกองแก้วที่เขาใหญ่นะคะมีสะพานข้ามที่นี่เนาะสะพานแขวนแล้วก็ทางด้านนี้ก็มีน้ำเป็นห้วยนะคะ น้ำตกกองแก้ว นี่นะคะเราไปดูทางด้านอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่นะคะน้ำน้ำตกกองแก้วนะคะเป็นน้ำตกบนภูเขาหินภูเขาไฟนะคะ เห็นไหมคะที่เขาให้รายละเอียดไว้เนาะ เห็นไหมคะเห็นไหมเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะไปดู ว่าความสวยงามอีกทีเนาะ อ่านี่น้ำตกกองแก้วนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะตอนนี้หน้าร้อนนี่ฝนไม่ค่อยตกน้ำเลยน้อย นะคะภาคเหนือน้ำแห้งตอนนี้ที่ ที่นี่ก็มีน้ำพอสมควรนะคะแต่ว่าภาคเหนือนี่น้ำแห้งเลยน้ำตกไม่มีเลย <laughs> ที่นี่ยังสวยทั้งนี้ที่นี่ยังมีน้ำอยู่นะคะป่าอุดมสมบูรณ์เนาะแต่ว่าก็ไม่มีฝนตก น้ำมันก็น้อยเป็นธรรมดาเนาะทั่วประเทศไทย แต่มีให้ดูนิดหน่อยก็ยังดีเนาะสวยนะคะแค่นี้นะคะ โอ้โหตรงนี้สวยนะคะ น้ำตกสวยนะ น้ำตกกองแก้วนะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ อ่าฮะ อ่าทิวทัศน์โดยรอบ นะคะสวยเนาะ เอาละแค่นี้นะคะ อ่านี่น้ำตกกองแก้วนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะดูสิ สวยนะคะสวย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 ดูนะคะ น้ำไหลมา ร่มรื่นมากๆเลยเนาะสวัสดีค่ะเราพามาเที่ยวน้ำตกกองแก้วนะคะที่เขาใหญ่ค่ะสวยงามมากๆเลยเชิญชมได้เลยนะคะ นี่ค่ะน้ำตกกองแก้วนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงาม โน่นไปที่โน่นนี่ลงมาแล้ว สวยสวยสวย เนี่ย ชื่นใจเลยนะคะ ชื่นใจจังเลยเนาะ ชื่นใจชื่นใจนะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ อันนี้นะคะ เจอลิงนะคะลิงลิงตัวนึง ลิงลิงลิง <laughs> ลิงลิงลิง เจอลิงแล้วเจอลิงนะคะ ลิงสองตัวนะกำลังแจก เจอลิงนะคะ เนาะ น่ารักเนาะ ตรงนี้มีลิงเยอะเลยด้วยลิงข้ามสะพานไปแล้วมีลูกน้อยด้วย <laughs> ลิงมีลูกน้อยด้วย อ่าเมื่อกี้ลิงมีลูกน้อยด้วยวิ่งไปแล้ว อ่าตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งแล้วสัตว์ยังไม่ออกมาเลยเรามาคอยดูสัตว์อยู่นะคะ แถวนี้บริเวณนี้สัตว์ไม่มากินน้ำกินหญ้าเนาะต้องรออีกแป๊บนึงเนาะ แค่นี้นะคะพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เจอสัตว์แล้วค่ะเจอสัตว์นะ สัตว์สัตว์สัตว์ที่นี่นะคะ เอาแล้วเห็นแล้ว